ทุกเล่มนี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนตำราคาถาเวทมนต์คาถาทั้งปวง ตำรายัน มีหมด ตำรายาตำราเลขยัน อาคม สมุดคอยอ่ะ
ตำราทุกอย่างเนี่ยส่วนมากจะมีทั้งวิชาของด้านของเขมรแล้วก็ของขอม
ของเขมรพม่าขอมไทย นี่อักขระคาถาอาคม คาถาเนี่ย
อาจารย์ลองอ่านสักบทหนึ่งฮะบทไหนที่อาจารย์
ตำยารักษาโรค
จำบทแรกหรือจำขึ้นใจหรือเรื่องราวต่างๆที่ว่า
นี่มันเยอะนะตั้งแต่พระเจ้า16พระองค์นะมานะอะนอกอนะกะโกอนะอะนะอากาอิติปิโสวิเสเสมีหมดนะครับ
นี่สึกขัง
มงกุฎพระพุทธเจ้าคาถา เขมรเฮกังกึงมาตุโรเฮกะระมาตุโรโกปาสหิกะรึงมาตุโกปาสหิกะรึงมาสเทกราชาเทโกปาสหิกะรึงโกปาสราชาเทโกปาสหิกะรึงมอตุโรปาสราชกะรึงมาติโกปาสราเจ้าได้มาได้เฮกะรึงมอตุโกปาสราชายะ ชายาสิทธิเสยาสิทธิ มหาพุทธานุภาเวนะมันบอกเข้าคาถาวิชาหมดแต่คาถาเขมร นี่คาถาเขมรที่อาจารย์ให้มา จำได้หมด คาถาเขมรคาถามีพม่าก็มี
ถ้าเป็นภาษาพม่าอาจารย์อ่านออกไหมครับ
ได้อ่อนออกสิ คาถาลาวก็มี คาถาการฝังหุ่นฝังลูกฝังรอย ทำคนละคนจากคนไปคนมาทำมนต์ดำทำให้เกิดความวิบัติเสกหนังวัวหนังควายเข้าท้องทำหุ่นพญายน ทำเกี่ยวกับด้าน เวทมนต์พระคาถาทั้งปวงอ่ะ อยู่ในนี้หมดนะ
ครับ
รวบรวมไว้หมด ทั้งมนต์ดำทั้งมนต์ขาวนะครับ ในยัน ลงตะกรุด ยันลงชื่อทำรูปทำนาม ทำคนรักกันวิสักหงทองยันอักขระเลขยันเยอะแยะ ได้ลอกมาเป็นเมียของไทยก็มี ลอกไว้ก็มี
ตำราโบราณ
คัมภีร์มหาเวท
อันข้างบนนี่หมายความว่าอย่างไร ตัวบนนี้
ไหน คาถา
เนี่ยตัวบนนี้ ทางสีแดง
อ๋อยันสี่ทิศ ยันทำความทำอะไรได้หมดยันนี่ยันกระตุกมหาระงับ เยอะไปหมดนะ เยอะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เอาออกมาดูโหเยอะจริงๆ ทำได้ทุกเรื่อง
นี่จะเป็นนกคุ้มโบราณ
โบราณนิยาสมุนไพร ลอกออกมาแล้ว ทุกโรค ยาสมุนไพร นี่ตำราจริงๆนี่ตำราไอ้สมุดใบลานก็มี นี่สมุดใบลาน สมุดใบลานขอมลาว ตำราลาวขอมลาว ขอมเขมร นี่ตำรา ที่เขียน จำได้หมดแล้วพวกนี้ เล่นจนขึ้นใจหมดแล้ว ตำราสมุนไพรก็มีหมดทุกอย่างทุกช็อตแหละ
ดูครบ
ว่างไหมตัวนี้
คาถาอาคม เวทมนต์ คาถา ตามตำราจริงๆ ตำราเล็กๆน้อยๆ
เป็นยา
ตำราสมุนไพรยาสมุนไพรก็มี การลงเลขลงยันคาถาอาคมไหมตัวเชาะสักเลขยันนั่นแหละ เขียนไว้อย่าง ชัดเจนอยู่
ฤาษีผมทอง สวนเทวดา
สมุดข่อย
สวยงาม
เรื่องอาญามากกว่า มาตักเตกวิธีการทำ